ตรงนี้เลย วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งอ่ะ คุณสอนออนนี่ก็ชอบวุ่นวายกับรูปร่างดิฉันจังเลยนะ อืม โอเค โอ้ยังไม่ได้ส่งค่าไปรษณีย์เลย ส่งค่าไปรษณีย์ คนกำลังกินอร่อยไม่เดี๋ยวตอนคืนก็วิ่งไง ตอนนี้กินไปเถอะ อย่าคืนนี้วิ่งอีก เมื่อวานก็วิ่ง คนจะรักถ้าเราอ้วนเขาจะรักเราใช่ไหมทุกคน ถ้าคนเขาจะรักเรา ต่อให้เราอ้วนเขาก็ต้องรักเรา จบ ใช่ไหมคะ ถ้าคนเขาจะไม่รักเรา ต่อให้เราผอมเขาก็ไม่รักเรา อืม ความรักมันคือหักหรือทำ อืม แฟนดิฉันเขาไม่ได้รักที่รูปร่างดิฉันค่ะเขารักที่ จิตใจที่งดงามของดิฉันอืม <laughs> พูดเข้าข้างตัวเอง เราต้องพูดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน เราต้องพูดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนค่ะ อืม อืม นะคะ อืม ใช่ไหม จริงค่ะอืม ถูกต้อง ตอนรักตดก็ยังหอมเลย อืม รักได้เลิกได้ค่ะคนเราชีวิต จะไปอะไรเยอะ ทำทุกวันให้ดีก็พอ ทำทุกวันให้มันดีก็พอ รักไม่มีเหตุผลตอนเลิกเหตุผลมากมายถูกต้องมันเป็นสัจธรรมของโลกอยู่แล้ว มันเป็นสัจธรรมของโลกอยู่แล้วค่ะ อืม อืมอร่อย สวัสดีคุณพี่ใจรักนะคะอุ้ยขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งแสนใจได้ไหมคะ ขอหนึ่งแสนใจได้ไหม ด่ามันเยอะๆด่าใครคะ พี่ใจรักจะให้ดิฉันด่าใครคะ <laughs> ด่าใครคะด่าคนไม่เป็นค่ะ เป็นคนที่ด่าใครไม่เป็นเลยค่ะ จะให้ดิฉันไม่ด่าใครเนี่ย เอาไว้ไม่ได้ด่าเขา ไม่ได้ด่าค่ะแต่ว่าเราพูดความจริงพูดตามเหตุผลว่า เราอยากสอนให้คนน่ะ รู้จักคิดอืมแค่นั้นเลยไม่ได้ด่าไม่ได้ไปอยากมีปัญหากับใคร เรื่องหมอดูก็เหมือนกันใครอยากจะทำนายอยากอะไรก็ทำนายไปสิ แต่ดิฉันไม่ชอบวิธีคิดที่คนน่ะไปฝาก ไปฝากความหวังไปฝากความจริงจังไว้ให้กับหมอดูมันไม่ถูก มันไม่ใช่วิธีคิดของคนที่เจริญแล้วอ่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมประเทศที่เจริญแล้ว เขาต้องฝากความหวังให้กับวิทยไว้กับวิทยาศาสตร์ เราต้องฝากความหวังไว้กับวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์จะช่วยเราให้เรารู้จักการวิธีการรับมือวิธีการป้องกัน ไม่ไม่ใช่เราอ่ะ เมืองไทยเราอ่ะมันเป็น มันคนกลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มใหญ่ด้วยนะมันฝากความหวังไว้กับความเชื่อมันไม่ฝากความหวังไว้กับวิทยาศาสตร์ ดิฉันว่ามันไม่ถูก เออาก็ความเชื่อความเชื่อ ความเชื่อมันไม่ช่วยไง ความเชื่อมันไม่ช่วยไง วิทยาศาสตร์แล้วมันจะช่วยเราเห็นไหมที่ตึกถล่มถล่มอ่ะความเชื่อมันไม่ได้ช่วยนะ ความเชื่อมันไม่ได้ช่วยให้ตึกแข็งแรงขึ้นนะ ความเชื่อมันไม่ได้ช่วยให้คนรอดตาย วิทยาศาสตร์อะมันจะช่วย วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของ การก่อสร้างคืออะไรหลักวิศวะ หลักวิศวะสถาปนิกคนออกแบบคนงาน ทำยังไงคุณจะสร้างตึกที่มันได้มาตรฐาน ที่มันป้องกันเหตุป้องกันแผ่นดินไหว อะไรใดๆได้ เนี่ยถ้าเราฝากความหวังไว้กับวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็จะช่วยเราช่วยพวกเรา เข้าใจไหม เหตุการณ์แผ่นดินไหวก็เหมือนกันถ้าเราเชื่อหลักวิทยาศาสตร์เชื่อนักวิชาการที่เขาออกมาเตือน เออว่าต่อไปอ่ะประเทศไทยอาจจะต้องเจอกับภัยพิบัติอีกเยอะนะด้วยสภาพ สิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป แผ่นดินไหวอาจจะมีโอกาสรุนแรงขึ้นน้ำท่วมก็หนักขึ้น ถ้าเราเชื่อวิทยาศาสตร์ ถ้าเราเชื่อวิทยาศาสตร์เราก็จะต้องหาวิธีและแนวทางการป้องกันแบบวิทยาศาสตร์ ทำยังไงที่เราจะสามารถ ลดเรื่องของน้ำท่วมหนัก จากหนักให้มันเป็นเบาได้ ทำยังไง เข้าใจไหม เข้าใจไหมแต่ถ้าเราเอาแต่ไปฝากความหวังความหวังไว้กับความเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะ รู้แล้วยังไงคำถามคือรู้แล้วยังไง รู้แล้วยังไง อ่ะสมมติอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลย หมอดูบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวบ้านเมืองจะเกิดอาเพศนะน้ำจะท่วมหนัก น้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหว ทุกคนต้องทำความดีนะ สมมติเขาพูดอย่างนี้ ทุกคนก็ทำความดีทุกคนเขาก็ทำอยู่แล้วแหละความดีดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะมีใครเลวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหรอก เราต้องทำความดีนะ เราต้องอยู่ทำความดี ถามว่าความดีมันช่วยเรารอดไหมไม่ได้ช่วยเรารอดนะ ความดีความเลวมันเป็นคนละเรื่องกันกับเรื่องภัยพิบัติ ความดีคุ้มครองอะไรได้คุ้มครองจิตใจเราได้ คุ้มครองจิตใจเราได้เวลาเราทำความดีความดีคุ้มครองจิตใจเราให้เราเป็นคนจิตใจใสสะอาด เป็นคนจิตใจที่ดีความดีจะปกป้องเราปกป้องจิตใจเราไม่ให้อกุศลนะมันเข้ามาในจิตใจเรา สั่งสมความดีเยอะๆจิตใจเราก็พอกพูนสิ่งที่มันเป็นกุศล อันนี้มันคือสิ่งที่ความดีช่วยเราแต่มันเป็นคนละเรื่อง กับเหตุภัยพิบัติ มันไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวกันถ้าเราอยากอยู่รอดภายใต้ภัยพิบัติที่มันรุนแรงขึ้น เราต้องสนใจเรื่องระบบนิเวศวิทยา สนใจเรื่องสภาพแวดล้อม เรื่องมลพิษ ต้องช่วยกัน นะ ความดีทำได้แต่มันต้องเป็นความดีในเชิงสังคม ไม่ใช่ความดีเชิงปัจเจกเข้าใจไหมความดีในเชิงสังคมคืออะไรเราต้องรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ อันกว้างใหญ่ไพศาลของโลกใบนี้เรามีส่วน ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม นะในการที่ไม่รู้แหละอาจจะมากน้อย ในการที่ไปไปทำลาย ไปทำลาย เข้าใจไหม เออถ้าเรามีความเข้าใจแบบถูกต้องแบบนี้ เราก็จะช่วยกันมีส่วนหนึ่ง รณรงค์ เรื่องมลพิษ เห็นแก่ตัวให้มันน้อยลง เห็นแก่ตัวให้มันน้อยลง แทนที่จะไปไล่เผาป่าเผาทุ่งก็ไม่ทำหาวิธีการอย่างอื่น หาวิธีการอย่างอื่นฝังกบบ้างอะไรบ้าง ช่วย ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการลดมลภาวะ หรือมลพิษ ช่วย หรือถ้าเราเห็นแก่ตัวเราไม่เห็นแก่ตัวเรารู้สึกว่า อยากมีส่วนในการช่วยก็ช่วยกันสิปลูกต้นไม้ไปสิ ก็ช่วยได้ช่วยได้หมดแหละมันช่วยได้ทุกวิถีทาง ใช่ไหมอืม เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเนี่ยพูดมาเนี่ย นั่นแหละ อืม นะ คนตัดไปเยอะเลยที่ดิฉันพูด ไปเข้าใจว่าดิฉันด่าหมอดูดิฉันไม่ได้ด่า คนตัดไปเยอะเลย หมดแล้วเนี่ยอร่อยปะล่ะอร่อยจริงปะล่ะ อร่อยจริงไหม หมดแล้วเนี่ย หมด อืมอร่อยปะล่ะ อืม ทุกคนเดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้วลงใหม่นะมันเตือน แป๊บหนึ่ง ทุกคนกดติดตามช่องนี้ด้วยเดี๋ยวลงใหม่แล้วขึ้นทุเรียนต้องไปสั่งอัน